พูดถึงเรื่องอาจารย์เจี๊ยะ ก็เคยอยู่ด้วยกันมา ท่านเป็นนิสัยละเอียดมากหลวงปู่มั่นรักมากนะไม่ใช่ธรรมดานะพูดกันนี่เหมือนพ่อแม่กับลูกเลยนะคุยกันเราสังเกตดู โอ้ท่านเมตตามาก แต่ท่านไม่ค่อย พูดนั้นธรรมดาท่านว่าเท่าขาเปะท่านว่าคือขานี่แหละ ท่านเรียกว่าเท่าขาเปะ ขาขย่งเท่าขาเปะ <laughs> จากนั้นมันก็ไปอยู่บ้านโคกด้วยกัน หลังจากมาท่านก็มาทาง จันทบุรีเลยมาอยู่ทางนี้ เวลาเรามาจึงได้ท่านจึงสร้างวัดให้เราวันนี้ไม่พูดอะไรมากนักแล้วนะ เอ๊ะที่มานาฬิกานี่เพิ่ง7 โมงเท่านั้นนะ นั่น อันนี้มันจะ9 โมงแล้วเนี่ยอันนั้นนาฬิกานั้นหยุดมั้ง ฮะ นาฬิกานั้นหยุดเพิ่ง7 โมงกว่า อันนั้นนาฬิกานั้นตั้งอยู่ซะ มันคงหมดแบตเตอรี่แล้วมั้งหมดถ่าน ท่านว่าได้แต่ที่สองกองเหรอนะ
ดี
ท่านว่าไม่ได้มีทองคำให้ ท่านมีแต่ขี้สองกองว่างั้นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เอาตอบดีๆนะ
เจ้าค่ะ
ท่านว่า หลวงตาให้มาขอทองคำ แล้วบอกท่านบอกไม่ได้ทองคำได้ขี้สองกองใช่ไหม นั่นแหละให้เข้าใจขี้สองกองท่านจะโปะหน้าผากนะให้รู้ไหม เข้าใจ ทำไมว่ามาเกี่ยวกับเรานะ
อะไรนะเจ้าค่ะหนูไม่ได้ยินเจ้าค่ะ
ฮะ
อะไรเจ้าค่ะหนูไม่ได้ยินเจ้าค่ะ
ไม่ได้ยินอะไร
ไม่ได้ยินฮะ
ไม่ได้ยินที่หลวงตาพูดหลวง
ที่หลวงตาบอกเมื่อกี้ไม่ได้ยินครับผม
ฮะ
ให้บอกซ้ำอีกครับผม
บอกว่าอะไร
ขี้สองกอง
ขี้สองกองนั่นน่ะท่านตอบเราว่าท่านไม่มีทองคำมีแต่ขี้สองกองขี้สองกองแล้วท่านจะเอามาโปะหน้าผากเรานี่เข้าใจไหม
โอ้นภาเทวี
เทอีนี่น่ะ เขาจะท่านอยากจะมาโปะหน้าผากเทอีเท
เทวีเจ้าค่ะเทวีเจ้าค่ะไม่ใช่เทอี
วี เห็นเขียนไว้ว่าเทอีว่ะ
เท
มีอะไรนั่นน่ะเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เทค่ะ
รักอาจารย์เจี๊ยะ มากไหม
อะไรเจ้าคะ
รักอาจารย์เจี๊ยะมากไหม
รักหนูรักหลวงตามากค่ะหลวง
ไม่เอา ไม่เอาต้องรักอาจารย์เจี๊ยะมากกว่าหลวงตาสิมักหลวงนักมัน รักหลวงปู่เจี๊ยะมากกว่าหลวงตาสิก็อยู่ใกล้กันมานานแล้วนี่นะหลวงตานานๆทีหนึ่งจะมารักหลวงตามากไม่ถูกด้วยเหตุผล
ไม่ใช่หนูรักหลวงตามากกว่าหลวงปู่เจี๊ยะเพราะหนูมาหาหลวงตาทุกวันทุกวันหนูเสาร์ที่หนูถึงไปหาหลวงปู่เจี๊ยะทุกวันหนูมาหาหลวงตาเจ้าค่ะ
ดู โธ่เหตุผลเขาท่าอยู่นะ เหตุผลเขาก็ท่าอยู่นะเอาละเอาละลงกัน เป็นแล้วว่าลงกันนะแล้วต่อไปนี้เฮ้ยจะบอกเฮ้ย ลงกันแล้วทีเป็นว่ายุติปัญหานี่ยังมีอีกปัญหาหนึ่ง
อะไรนะเจ้าคะ
ยังมีอีกปัญหาหนึ่งไปหาเด็กคนนั้นมาที่มานั่งด้วยกันนี่นะ เข้าใจไหม
นะ
เด็กคนเด็กนี่เนี่ยถึงร้องแวดแวดเสือกัดมันน่ะนะ
อย่ารู้ว่า
เข้าใจไหม แล้วฟังให้ดีเอามานั่งฟังสองคนเนี่ย ฟัง <coughs> เฮ้ย เนี่ยฟังให้ดี ฟังให้ดีนะ นั่นแหละ หลวงตาฉันอาหารอิ่มแล้วยังมีหิวอยู่อันหนึ่งนะ
หนูรู้ว่าหลวงตาหิวอะไร
จำได้ไหม หลังจากอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วแต่ยังมีหิวอันหนึ่งยังมันได้ ท้องนี่มันได้ครึ่งเดียวครึ่งนี้สำหรับไว้บรรจุอาหารสำคัญเข้าใจไหมอาหารสำคัญคืออะไร
เนื้อเด็กเจ้าค่ะ
เนี่ย ให้ โอ้ โอ้โอ้นักรู้นะ นกรู้เก่งนะนี่แหละเข้าใจเลยนี่คือ
นะ
เนี่ยให้คนคนหนึ่งเนี่ยไปหาหอมมานะ ให้ไปหาหอมมาถุงหนึ่งนะไอ้นี่ไปหากระเทียมมาถุงหนึ่ง เข้าใจเลย แล้วก็ให้ได้น้ำตาลมาคนละครึ่งกิโล ใส่คนละถุงถุงมานี่หลวงตาจะ ลาบยำเด็กสองตัวเนี่ย เด็กตัวหนึ่งจะลาบจะยำให้แหลกเด็กตัวหนึ่งจะต้มยำ เห็นไหม วันนี้จะใส่ท้องนี่ทั้งหมดสองเด็กนี่เห็นจะพอดีข้างนี้เอาละเอาละเตรียมตัวนะเท่านั้น
ไม่เอาอะหลวงตา
<laughs> ก็เขา
หลวงตาเดี๋ยวก็ผิดศีลหลักพระกิน
ฮะว่าไง
เดี๋ยวก็ผิดศีลหลักเจ้าค่ะ
ผิดศีลครับ ผิดศีลครับผม
ผิดศีล
ผิดศีล
โอ้ยอันเรื่องศีลนั่นเวลากินอิ่มแล้วเราค่อยคุยกันทีหลังก็ได้ <laughs> ไม่ยากเรื่องศีลนะ เรากินอิ่ม
แต่พระกินโยมไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว
ต้ม <laughs> ว่ากินโยมไม่ได้ เราไม่ได้กินโยมเรากินเด็กต่างหาก
อ้าวแต่ว่าพระกินผู้หญิงไม่ได้พระกินแต่
อ้าวฟังเสียงเขาตอบว่าอ้าวอะ
ผู้ชายได้ดิหลวงตา
ฮะ
พระกินผู้หญิงไม่ได้ฮะกินผู้ชายได้ครับ
โอ้ยกินได้หมด ถ้าลงไปหลวงตาเรากินได้หมด ไม่มีเรื่องเลยเอานะให้พอมันจะสายแล้วนี่นะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินต้มเด็ก
หลวงตาเจ้าค่ะ
เอานั่นละเอาไว้นั่นละเอาไว้ละเอาวางนี้เอาวางนี้
หลวงตาเจ้าค่ะ หลวงตาอ่านด้วยนะเจ้าค่ะ
อ่านเลย อ่านเลย เอาวางนี้นั่นมาแล้วแล้วให้พรมันจะสายแล้ว9 โมง9 โมงแล้ว มาเรื่อยๆ นะให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสัพเพภูเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละอันนี้ไฟของใครแล้วเอาไปบันทึกนี้เป็นไฟของใคร ขึ้นทุกแบบ ขึ้นทุกซอกทุกมุมเลย